ฉีดฟิลเลอร์คางมาทำไมรู้สึกยิ้มแปลกๆนะคะ แล้วมันจะหายไหมนะคะ อันดับแรกต้องมาดูก่อนเลยนะคะ เวลาที่เราคางตัดคางสั้นใช่ไหมเออมันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราจะต้องมีการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเพื่อให้คางเนี่ยมันเรียวมันยาวออกมา ต้องเป็นการฉีดฟิลเลอร์ที่เป็นลักษณะคล้ายๆเยลลี่เพื่อจะดึงคางออกมาใช่ไหมคะอ่าทีนี้เวลาที่ดึงคางออกมาเสร็จเกิดอะไรขึ้นคะมันก็ตึงใช่ไหมคะมันก็ตึงนะคะ พอมันตึงเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็ยิ้มลำบากมันก็เลยรู้สึกยิ้มแปลกๆไปจากเดิมนะคะเออเวลาผ่านไปเนี่ยนะมันเข้าที่อ่ะเธอมันมันหายตึงกล้ามเนื้อมันได้รับการยืดแล้วนะคะเออมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนปกติเหมือนเดิมเลยนะคะเออทีนี้มันขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยเธอ ถ้าเป็นยี่ห้อแบบฟิลเลอร์อ่าสวีเดนนี่นะคะมันจะไม่ค่อยบวมนะคะ โอกาสการที่ฉีดไปแล้วรู้สึกยิ้มแปลกๆมันจะไม่ค่อยเจอแต่ถามว่าเจอได้บ้างไหมมันก็สามารถเจอได้บ้างเนื่องจากเมื่อก่อนคางเราตัดไงคางเรามันไม่ได้มันไม่ได้ตึงไงเธอฉีดฟิลเลอร์ไปมันรู้สึกว่าคางมันตึงขึ้นมันเลยรู้สึกเหมือนยิ้มแปลกๆไปจากเดิมนะคะรอไปประมาณสิบสี่วันนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเหมือนเดิมทีนี้มันก็จะมีฟิลเลอร์อีกตัวหนึ่งก็เป็นของเกาหลีนะคะโดยเฉพาะอีเอ่อยี่ห้อเกาหลีนะเอางี้แล้วกันนะกล่องสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะเออฉีดเข้าไปแล้วมันจะ ตึงๆปวดๆนะคะแล้วก็มีบวมๆนิดนึงนะคะรอไปประมาณสักสามวันอาการปวดๆจะดีขึ้นนะคะตึงๆมันจะดีขึ้น แล้วมันอีตัวเนี้ยมันจะเกิดความรู้สึกในการยิ้มแปลกๆได้บ่อยที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟิลเลอร์มันมีการดูดน้ำมากนะคะมันมีการพองตัวมากนะคะแต่ข้อดีของมันคือมันยืดคางได้ยาวไปเธอแต่ข้อเสียคือมันอาจจะรู้สึกยิ้มแปลกๆในช่วงประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์แรกนะคะจากนั้นเนี่ยเออเวลาผ่านไปนะเธอมันเข้าที่กล้ามเนื้อตรงนี้มันชินตรงคางเรามันหายปวดแล้วก็ทำให้ยิ้มเป็นปกติเหมือนเดิมคืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฉีดมาแล้วมีอาการยิ้มแปลกๆในระยะแรกไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวมันจะหายคืนแน่นอนหลายคนก็สงสัยเอ๊ะหมอมันโดนเส้นประสาทโดนอะไรหรือเปล่าคะหนูกลัวมากเลยค่ะเออมันจะแบบเบี้ยวตลอดไปไหมคะไม่โดนหรอกค่ะแค่จิ้มตรงคางตรงนี้ค่ะเส้นประสาทมาแนวนี้ค่ะ นะคะมันมาจากข้างๆตรงนี้ค่ะหมอจิ้มแถวๆตรงนี้ค่ะมันไม่โดนหรอกค่ะไม่มีใครจิ้มคางแล้วโดนเส้นประสาทแล้วยิ้มเบี้ยวอะไรหรอกค่ะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออ ถ้าเลือกให้เลือกได้นะคะให้เลือกเป็นฟิลเลอร์ฉีดคางนะให้เน้นตัวแพงๆหน่อยนะคะเออของสวีเดนเนี่ยค่ะมันเลิศนะคะเออนะคะมันก็จะเลิศมันก็จะไม่ค่อยบวมไงแต่ว่าถ้าเอาของเกาหลีมันก็จะ บวมๆนิดนึงก็ตามสภาพเลยค่ะของแพงกว่ามันก็จะดีกว่าแต่ว่าของที่มันถูกลงมานิดนึงมันก็ใช้ได้เหมือนกันขอแค่เราทนทนช่วงแรกๆของมันไปได้ทนบวมทนเจ็บไปนิดนึงมันก็ไม่ได้บวมอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกปวดปวดก็จะปวดปวดหน่อยนะคะประมาณสองสามวันนะคะสิบสี่วันก็เข้าที่ยิ้มได้ปกติเหมือนเดิมค่ะหมอรับรองหายร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ